เขากินหมูไทย
ครับ
แล้วมันก็ไม่อักเสบแล้วมันก็ไป
แล้วทำไมเขาทั้งนี้โทรไม่ออกไป
กว่าจะเป็นตังค์ใช้ลำบาก
เพื่อจึงต้องมานั่งเลือกนั่งคัดอีกนะ ร้อน
วันซื้อนะวิ่งไปถึงนู่นเลยที่วิ่งเข้ามาเนี่ยครั้งท้ายอ่ะ ไปก่อน
เออเดี๋ยวฉันจะไปเลย ตายทั้งแดงเนี่ยหิวฉันจริงฉันตีเนี่ย กลุ่มเขาบอกไว้แล้วไงเอาเปลือกออกไปแล้วไง
อ๋อก็เอามาใส่อย่างนี้
อ่ะเดี๋ยวก็ถ่ายรูปกูรอเนี่ยพอดี ตายกูจะตีเป็นเปล่าวะเนี่ย
โกหกอ่ะ
ของกู จุ่มจุ่มแล้วน้องแข็งตูดหน่อยแก เราไม่นั่งทำยังไม่เปื่อย
อืมอันนี้เราก็แยกไซส์ อ๋อเบอร์สองใช่ไหมอืม
เบอร์สอง
นี่นี่คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เสร็จแล้วไง
เสร็จแล้วอันนี้ขายกิโลเท่าไหร่ครับ
อันนี้ละส่งอยู่พันหกอ่ะ
ส่งอยู่พันหกร้อยบาท
จ้ะ
อืม อ่าปกติเนี่ยอันนี้เราทำใช้เวลาทำทั้งหมดเท่าไหร่ครับกี่วันนะครับ
วันหนึ่งอ่ะ
วันหนึ่งใช่ไหม
วัน
เราส่งขายยังไงครับ
พันหกอ่ะ
แล้วเราไปขายที่ไหนอะ
เขารับซื้อไปที
รับไปทีหนึ่งโอ้รับไปพันหกแล้วก็ไปขายอีกทีเท่าไหร่นะ
จ้ะ ไม่รู้เขาเว้ย
แล้วมีถูกกว่านี้ไหม
มี
อืม
นี่ก็อีกไส้หนึ่งเป็นที่เปลือก
อ๋อติดเปลือก ครับเห็นขายทั่วไปแล้วกิโลเป็นพันทั้งนั้นเลย
เป็นพันเนี่ย
แต่ไม่มีถูกกว่านี้ละ
ไม่มีแล้ว
แล้วที่เขาไปใส่ส้มตำอะครับมันคนละอย่างกันไหมหรือ
คนละอย่าง
คนละอย่าง
นั่นเป็นเคยนะอีนะ
อ๋อเป็นเคย
ที่ส้มตำเนาะเคยตลาดอ่ะ
อ๋อแต่อันนี้เรียกกุ้งแห้ง
อันนี้มันแหก
เขาใช้กุ้งอะไรทำอะครับ
อันนี้ล่ะ
ครับ
กุ้งโอคาก็มีเป็นกุ้งนาก็มี
อืม